เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาครับก็เห็นอยากดูต้นเกมใช่ปะล่ะก็จัดสักหน่อย แต่ก็นี่แหละ คือต้นเกมทีไรมันก็ต้องมีแบบพวกโปรนะ เราก็ลงคนเดียวถ้ามีก็ช่างมันก็เล่นๆไปนะ วันนี้ก็หาปืนนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้คนมันก็แบบจะล้นเซิร์ฟไงเราก็ต้องมาหาแถวนี้เนี่ย แถวถนนถังก็ไม่เหลือ แล้วก็มาหาพวกในป่าเอา นี่ ถ้าในป่าถ้าเจอพวกบอทมันก็น่าจะมี drop ปืนอยู่นะ แล้วก็ตามบ้านพวกนี้เนี่ย แล้วก็ฟาร์มแบบนี้เอา ถ้าตามถนนนี่คือแบบมันโล่งเราก็ต้องวิ่งในป่าเอา ผีก็ต้องเอา นี่ได้เตาเอาปะ ผีมันก็ drop ด้วยนะไอ้พวกเตาเผาเนี่ย แค่แล้วก็ได้เตาไปเผาของแล้ว ว่าได้อยู่ เดี๋ยวก็ต้องแบบ รีบกลับบ้านเลยเนี่ย ถึงยังไม่ได้ปืนเนี่ยก็ ขอกลับก่อน เจอผีก็เอานะแล้วก็ มันจะได้อะไรไง นี่นะ ถ้าจะตีผีก็ตั้งพื้นแบบผมเลยนะมันก็ บางทีมันก็ขึ้นไม่ได้ไงแล้วก็ตีมันได้อะ นี่ก็ได้อะไรมาละ นี่ก็จะให้คนที่แบบมันคราฟปืนได้เนี่ยมาคราฟให้นะ แล้วก็ไปซื้อเอา เตาที่ได้เมื่อกี้ ของฟรี ได้จากซอมบี้มา อันนี้บ้านก็เอาแค่นี้เลยนะแล้วก็ ไม่ต้องไปทำใหญ่ก็ได้นะเราก็เล่นคนเดียว นี่เสียงเท้ามาป่ะ มันก็คงไม่ทุบบ้านเราเลยนะ บ้านก็หลังแค่นี้เอง เฮ้เผาไป มีเสียงแบบ ตีแร่นอกบ้านด้วยนะมันน่าจะวิ่งฝ่าไป แล้วก็ยังไม่มีปืนจะยิงกับมันก็ไม่ได้เนี่ยก็ปล่อยไป ตรงนี้มีกล่อง นี่ผมว่า เราก็ต้องไปหาซื้อจริงว่ะปืนเนี่ย ของเหลือ หาตามกล่องนี่คือไม่เจอหายากจริง แล้วก็เห็นมีคนที่แบบบอกว่าจะขายปืนอยู่นะแล้วก็ไปลองแบบขอซื้อดู ถ้าได้มาก็จะได้ไปหายิงเลย อะไรก็เริ่มเยอะเลยนะเฮ้ย เสียงเท้า โอ้ย โอ้โห ร่วงปะ ลูกซอง ถ้ามันแบบเข้าใกล้กว่านี้นี่น่าจะตายอ่ะ ชุดก็ไม่เต็มด้วยปั้งทีเดียวร่วง แล้วเราก็ได้ลูกซองมาแล้วเนี่ยมีกระสุน6นัด ใช้ต่อก็ถือว่าแบบได้ปืนดีอยู่ สวยเลย เฮ้ย ข้างหน้า2ตัว พวกเดียวกันปะเนี่ย วิ่งมาแบบนี้ใช่เลย แล้วก็สร้างแคมป์หลอกไว้ก่อนนะ ล่อมันมา ปั้งเฮ้ย โอ้โหลูกซองโดนนิดเดียว ร่วงไปอันนี้เข้าหัว เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ลูกโม่2ตัว แต่เราก็สาหัสอยู่นะ ดีที่แบบมีลูกซองอยู่เนี่ยเมื่อกี้ยิงมันก็ร่วงเลย แค่ อันนี้จะตายไม่ได้นะอะไรนี่คือ700กว่า เพราะว่าได้อยู่ เราต้องถึงบ้านให้ได้ แค่พันแผลป่ะ นี่ลูกโม่แล้วก็กระสุนเพิ่ม เก็บมา อันนี้ก็กระสุน นี่ขาดพอดี กางเกงกระดูก อันนี้คือยังไม่มีแบบวี่แววโปรเลยนะ ถ้าไม่เจอก็น่าจะดีวันนี้เนี่ยเราก็ จะได้เล่นดีๆบ้างในวันนี้ แล้วก็รอดู ตอนนี้ก็มีคนมาทำปืนให้ละ อันนี้คือปืนพร้อมสโคปเลยนะ เราน่าจะได้แบบไล่ยิงละตอนนี้เนี่ย เราก็รอปะ หลังจากที่ใช้พวกปืนลูกโม่ลูกซอง อันนี้ก็จะได้ใช้กลเบาแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนกับคนมันเริ่มแบบไล่ยิงเลยนะ เห็นได้ปืนกันอะ เราก็ถือว่าแบบได้วายโย ยังพอทันที่จะไล่ยิง แล้วก็วิ่งคนเดียวเช่นเคย นี่ได้มาละ อันนี้ก็ทำสองกระบอกเลยนะ เอาไว้เรียนเซตหนึ่งแล้วก็ใช้เลยเซตหนึ่ง มา จังหวะนี้ ส่วนบ้านเราก็ต้องอัพหิน นี่ อันนี้คนแบบมันวิ่งกันหลายคนนะ เจอทีก็ 2-3 ตัวเลยเนี่ย ผมจะไหวไหมเนี่ย มาคนเดียว แล้วก็ไปต่อ อย่างน้อยก็ขอลองยิงดู มันเบา ที่จริงถ้าใช้สัก2กระบอกก็น่าจะดีนะ อุ้ย 3 ตัว นี่ รอดด้วยหน้าไม้ไปก่อน เดี๋ยวมารู้ว่าเรามีปืนไง แล้วก็ ต้องให้มันมาใกล้ๆ แต่มันก็3ตัวอยู่นะ กระโดดแบบนี้มันน่าจะมีปืนอะ นี่ อุ้ย โอ้ย ไม่ตาย โอ้โห อุ้ย ผมจะตายก่อนไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็ปีละ เรียบร้อย 3 ตัว ดูดิ ขนาดออกมาวิ่งนี่คือเจอพวก3เลยเหรอ โอ้โห อันนี้ยิงไม่ถึง มันจะโดดเข้าเนี่ย ต้องปิดก่อน เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย ของแท้ ไม่ว่ะ แต่ละตัวก็เจ็บแล้วนะผมยิงเมื่อกี้เนี่ย นี่ก็ไม่ตาย สุดเกินว่ะ เจอคนยิงแล้ว เราก็บินไปแบบเนียนๆ มันเก็บศพอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย จะเข้าก่อนไหมเนี่ย โอ้ยังทันอยู่นะ เอ๊ะ นึกว่าจะไม่ทันละ ในบ้านน่าจะมีอีกนะดูเปิดประตูดูดิ นี่ อุ้ย โอ้โห นี่ไง โปรของแท้ แล้วผมชุบดีวะเนี่ย ชุบแล้วกันนะ เออ ไม่รู้ว่าโปรมันจะยิงได้เปล่านะ แอบหลังพื้นเนี่ย ตรงนี้2ตัว เอ้าตัวเปล่า ตอนนี้ชุบเพื่อฟรีกับโปรไปละ ไหนๆเราก็ชุบมาแล้วไงต้องได้ปืนแล้วปืนเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ไปแล้วเดี๋ยวโดนโปรยิง เฮ้ยได้อยู่ เซ็ตกระดูกเต็ม โอ้ยกระสุนปืนเนี่ย ไอ้โปรนี่มันของแท้จริงว่ะ แต่ถ้าเราแอบน่าจะยิงไม่ได้นะ แล้วก็ เฮ้ย แล้วก็ไม่ต้องโผล่ให้มันยิง เฮ้ย โห เหลือ5จังหวะนี้ไปดีกว่า ไปแล้ว โปรจะยิงปะเนี่ย ถ้ามันยิงนี่คือตายเลยนะ เหลือ5เฮ้ ทำแคมป์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไงเกือบตาย เมื่อกี้โดนรูดหลัง แล้วก็ได้ปืนมาแค่นี้ก็พอละ เสร็จชุบไปหนึ่งกับปอ ถ้าจะเล่นต่อผมว่าน่าจะตายกับปอว่ะแล้วก็ ย้ายที่ดีกว่านะ ไอ้นี่มันอันตราย ไปแล้วมันก็คงแบบไม่ตามเรามานะ แล้วก็ได้ปืนมาเพิ่มกลเบา2กระบอก เอ้ได้อยู่ เก็บไป ข้างหน้า2ตัว เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ร่วงไปหนึ่งเฮ้ย โห เดี๋ยวทุนดึกนะ ตกใจเมื่อกี้ได้คือแบบ อยู่ๆก็ชุบมาแล้วก็ยิงผมเนี่ย แต่ดีที่เรายิงมันทัน มาสิตัวสุดท้าย ร่วงไป มีปืนไหมเนี่ย ลูกบ้อเฮ้ย กระสุนนี่คือ100อยู่นะ มันน่าจะกดรับแบบ quest มาเนี่ยที่ได้100นัดเนี่ย มาแล้วก็ได้กระสุนมาอยู่ ได้เวลากลับเข้าบ้าน อยากได้ก็ได้ปืนมา นี่ก็ออกไปหายิงต่อ รีบวิ่ง เห็นมีหลายชื่อ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัย ดีที่แบบเข้าบ้านมาได้นะ ไปยิงมาก็เจอโปรซะด้วย มาตอนนี้เราก็มีปืนเล่นแทบเนี่ย ได้มาเพิ่ม ก็เปล่านะ แต่มันวิ่งทำไมวะเนี่ย เฮ้ย โห ติดถนน วางไม่ติด ร่วงไปหนึ่ง ตายอยู่กับตาย โอ้โห เรียบร้อย โดนชุบมา ตายว่ะ เราไม่ได้ซ้ำไง ไม่ทันว่ะ ยิงตัวนี้ตัวหน้าก็มา ตัววิ่ง อุ้ย กระสุนมันโคตรตรงเลยตัวนี้เนี่ย เอาเรื่องเกิน แต่ก็ตายไป แวบแวบนี่ไงบ้านมัน นี่ เรามีที่เล่นแล้วทุกคนเนี่ย นี่ก็ มาเล่นหน้าบ้านมันกันแล้วก็น่าจะได้ปืน มาซิ จะออกมาไหมแล้วก็คนเดียว คนเดียวมันก็ต้องออกมานะ เดี๋ยวมันก็ต้องโถมอ่ะ นี่ ขาโผล่ มาเดี๋ยวก็ไปเก็บของเลยนะ ถ้ามันออกแล้วก็ยิงอ่ะ นี่มาวัดกันเลยอุ้ย ได้การ์ดฟ้าแล้วก็ชุดกระโดด ได้อยู่ แล้วก็ มารอต่อ มารอเล่นกับมันกันเฮ้ย ร่วงปะอะไรเนี่ย บอกว่ามันหัวร้อนนะ ตายไปอีก เอ้า เมื่อกี้เห็นตัวนอนในบ้านมันบั๊กเหรอ ถอยก่อน ผมว่าเฮนนี่หัวร้อนชัวร์ ยิงไป2รอบแล้วก็ วิ่งแบบไม่คิดอะไรเลยนะ แล้วก็มีตัววิ่งมา ร่วงไป ให้พวกนี้แต่ละตัวนี่กระสุนแบบโคตรตรงอ่ะ เราจะประมาทไม่ได้นะ แต่ก็ยังเก็บของไม่ได้นะ ดิมันเปิดประตูมายิงเรา นี่ดูดิมันนอนอ่ะ ไอ้นี่มันบั๊ก ร่วงไปอีก นี่ก็นอนเรียบร้อย ได้อยู่ โว้ ถ้าผมยิงไปผมจะไปเก็บของไงวะเนี่ย จะตั้งพื้นก็มันใกล้บ้านไง จังหวะนี้ก็ต้องพันแผลให้เต็ม เอาละ ได้อยู่ แล้วก็ พันแผลปะ เฮ้ยอย่าบอกว่ามันจะโถมกันอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มาสามนี่เอาเรื่องเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยตาย นี่ไงยิงร่วงไปหนึ่งเอง หลังก็มีหน้าก็มีเนี่ย ไม่ไหว ตอนนี้ก็ เราจะเอายังไงดี เซตก็เมื่อกี้คือแบบจะได้ปืนมาก็ เก็บไม่ได้ไงมันอยู่ใกล้บ้านอ่ะ และเราก็ตายวาร์ปกลับบ้านอย่างไว ว่า เดี๋ยวก็ไปต่อเซตสุดท้ายของเรา ข้างหน้า2ตัว พวกนี้แหละจะทำให้เรารวยนะ ถ้ายิงไปแล้วก็น่าจะได้ของเล่นน่ะ เหมือนกับมันกลับมาจากไบโอด้วยนี่ รอปะเฮ้ย ข้างหน้าก็มีนี่ เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยไอ้นี่ปอ เป็นยังไงล่ะเซตสุดท้าย เจอของดีโอ้โห เกือบจะได้ของต่อยอดต่อไปเจอโปรซะก่อน นี่ครับก็เป็นไงเซิร์ฟเลื่อนของเราต้นเกม เป็นยังไงล่ะต้นเกม ก็ หนีไม่พ้นนะจะคิดแบบว่าเล่นแบบชิลๆไม่มีโปรผมว่า ยากกว่า แต่มันก็โปรคนละตัวกับที่ผมเจอ airport นะ น่าจะหลายตัวด้วยแหละ โอเคก็นี่แหละวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับไว้เราก็ค่อยหาลงใหม่ในวันนี้ก็ ไปก่อนแล้วไม่อยู่ละโปรดู